หนังสือพิมพ์มติชนเขาพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ว่าททท.การท่องเที่ยว กับ6 airline 6 สายการบินจัดโปรสู้ ลดตั๋วค่าตั๋ว300 บาทบูมการท่องเที่ยว ให้ 500,000 สิทธิ์ในช่วง high season ครับ นี่มาตรการในการ กระตุ้น ภาคการท่องเที่ยว ก็คือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับท่านผู้ฟังครับ เขาจัดโปรโมชั่น เอามาสู้กับ ภาวะที่มันฝืดๆเคืองๆตอนนี้เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว นะฮะ คือ เขาร่วมกับ สายการบิน6แห่งด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังครับ จัดโปรโมชั่น สู้ โดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ เพื่อที่จะจัดโปรโมชั่นมาสู้ กับ สถานการณ์ฝืดๆเคืองๆตอนนี้ นะฮะ วิธีการก็คือร่วมกับสายการบิน6แห่ง ไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์ส แอร์เอเชียไทยสมายนกแอร์ไทยไลออนแอร์แล้วก็เวียดเจ็ต เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง high season นี้นะครับ โครงการนี้เขาเรียกว่า ลดทั่วฟ้าบินทั่วไทยครับ คือจะมีส่วนลด300 บาท ต่อหมายเลขการจองให้สิทธิ์ ในโครงการนี้ 500,000 สิทธิ์นะครับ ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วโดยสารของสายการบินทั้ง6แห่งเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดไป300 บาท วิธีการรายละเอียดนี่ก็ง่ายๆครับแค่กรอกโค้ดลดราคา โค้ดนี่รหัสนี่ก็คือ AMZTH 300 จำไม่ได้ไม่เป็นไร นะเดี๋ยว เวลาซื้อตั๋วนี่ก็ถามเขาก็แล้วกัน นะ กรอกเข้าไปในเว็บไซต์ของสายการบินต่างๆที่ท่านจองตั๋ว แล้วก็จะได้ส่วนลด อันนี้เริ่มตั้งแต่ 19 กันยายน ไปจนถึง 10 ตุลานะครับในการจองสิทธิ์ แล้วก็เดินทางได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 30 ธันวาคมนะฮะ